สวัสดีครับ หลังจากที่ ห่างหายไป ค่อนข้าง หลายวันอยู่เนาะ คลิปนี้เป็นเอาเอารูปมา เพิ่มเติมรายละเอียด รูปที่ผมถ่ายมา ก็มีชุดที่ สี่สามเนาะสี่สามกับสี่สองนี่แหละ ชัดอยู่อันนี้เป็นรูปเก่ารูปที่เพื่อนพวกเราส่งมาในคลิปแรก ก็เป็นรูปคล้ายๆกันนั่นแหละ เห็นเหมือนกันเลยเห็นเหมือนกัน แต่ลักษณะการถ่ายก็แตกต่างกันนิดหน่อยเนาะ คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วชี้ไปตรงตรงตรงไอ้นี่เนาะ ตรงทุเรียนนั่นแหละที่ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลข เป็นเลขเก้าเนาะใช่ไหมอ่าชี้ไปตรงนั้นเป็นเป็นเลขเก้าพวกเราเห็นอยู่เนาะถ้าเป็นสีน้ำเงินมอง มันจะหลอกๆอยู่เนาะ นี่เนาะ อ่าเป็นเป็นเลขเก้าเหมือนเหมือนเลขเก้าเหมือนเลขหกแหละ เก้าอยู่สามเก้านะอ่าพวกเราเห็นอยู่เนาะเก้าเก้าเก้านี่เห็นไหมตรงนี้เป็นสีขาว อ่าถ้าสีน้ำเงินนี่เห็นอยู่เก้าเก้านี่แหละ อ่าแล้วก็มีตรงนี้ ตรงตรงกล่องภูทุเรียนนี่อ่า ตรงนี้ บอกว่าเป็นศูนย์ลักษณะเหมือนศูนย์เนาะ อ่าตรงนี้ ตรงนี้บอกว่าเป็นเป็นขนมขนมเนาะ ผมไปไล่ดูรายละเอียดแล้วนะเป็นขนมโมจิโมจิทุเรียนภูเขาไฟ ขนมโมจิ อ่ะพวกเรามองเผินๆก็เห็นเป็นเลขศูนย์เหมือนเลขศูนย์เนาะมีสี่อัน แต่มองอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเลขแปดนะนี่เห็นไหม เนี่ยเป็นแปดแปดเห็นไหม ตั้งๆอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแปด เห็นไหมเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยเหมือนภูทุเรียนนี่ก็เป็นแปด เห็นเปล่าแต่ไอ้กล่องเนี่ยเป็นศูนย์อยู่แต่มองอีกอย่างหนึ่งข้างในนะมันเป็นแปดเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเป็นแปดอยู่น่าจะมีน่าน่าจะมีแหละ น่าจะมี แล้วก็มีโซน โซนตัวหนังสือเนาะ อ่ะโซนตัวหนังสือ ก็เห็นเห็นอยู่เนาะก็มองตรงนี้ก็น่าจะมีเห็นหกเห็น อ่าแล้วก็มีกลับหัวดูงวดไอ้คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วกลับหัวดูอย่างนี้เนาะ อ่า อ่าถ้ามองอย่างนี้เนี่ยซ้ำอีกอ่าขอเพิ่มเติมรายละเอียดหน่อยนึง อ่าถ้ามองอย่างนี้นี่พวกเราเห็นเนาะถ้ามองมองเป็นสี สีเข้มๆเนี่ย อ่าสีเข้มๆเนี่ยมันไล่มาเป็นเป็นเก้าเก้าเนาะ อ่าเป็นเก้าเก้าแต่ตรงนี้ คล้ายๆยังไงไม่รู้แต่ไล่มาตรงนี้เห็นเป็นเป็นเก้าเก้า ใช่ไหม หรือเก้าศูนย์ เก้าแปดใช่ไหมเก้าแปดไม่น่าใช่นะ อาจจะเป็น เก้าศูนย์เนาะ ใช่หรือเปล่า ถ้ามองอย่างนี้นะเป็นลักษณะคล้ายๆกับผมว่าเป็นเป็นลูกทุเรียนน่าจะเป็นเก้าศูนย์ อ่าแต่ถ้ามองเป็นเป็นเป็นเส้นขาวๆอ่ะดูลักษณะสีขาวสีขาวเหมือนกัน อ่าตรงนี้เป็นเป็นเลขห้าอ่าตรงนี้เป็นเลขห้าอ่าตรงนี้ก็เป็นเลขห้า ถ้าไล่มาอย่างเงี้ยมันมันเอียงมันอย่างงี้มันมันมาแนวกันถ้าดูสีขาวนะ ตรงนี้เป็นห้าห้า ตรงนี้เป็นเลขเก้านะสีขาวตรงนี้เป็นเลขเก้านะ เห็นไหม ถ้าดูสีเดียวกันอ่ะเนี่ย ตรงนี้เป็นห้าห้าตรงนี้เป็นเก้า เนี่ยไล่มาอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเอียงมาอย่างงี้ เนาะ แต่ถ้าความเหมือนถ้าความเหมือนก็ตรงนี้เป็นเก้าศูนย์ หรือเป็นเป็นห้าแปด ห้าห้าเก้าห้าแปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าอะไรประมาณนี้ศูนย์หก อ่ะคล้ายๆประมาณนั้นแหละ อ่ะคล้ายๆประมาณนั้น เอ่อ แล้วก็มีอะไรนะทุเรียนภูเขาไฟ อ่ะตรงโลโก้โลโก้ เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็มีห้ามีมีห้าอย่างอยู่แล้วเนาะผลิตภัณฑ์มีห้าเนาะหนึ่ง สองสามสี่ห้าเนาะมีเสื้อทุเรียนเออเป็นผล อันนี้จะเป็นเป็นยาสีฟันเปล่า อ่าแล้วก็ขนมโมจิแล้วก็มีภูทุเรียนที่แกะอ่าพร้อมกินเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะมีห้า ก็โลโก้ภูเงินเนี่ยโลโก้ภูเงินเนี่ยก็ก็มีห้านะมีหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงไอ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ภูเงินนะเนี่ยเนี่ยสองอันนี่ ก็มีมีห้าแหละมีห้าอันเนาะ มีห้าแหละไฟไฟก็อาจจะเป็นห้าแหละ มีห้าอยู่ที่เห็นก็ตรงเห็นเป็นห้าสีขาวๆนี่แหละเป็นห้าห้าเก้าถ้าไล่มาอย่างนี้เป็นห้าห้าเก้าถ้าดูเป็นสีขาว หรือห้าแปดตรงนี้ ห้าห้าเก้าห้าแปด แต่ถ้าว่า สีน้ำเงินก็เป็น เก้าเก้า ใช่ไหม เก้าศูนย์หกศูนย์หรือเปล่าเออประมาณนี้ อ่าแล้วก็มี อ่าแล้วก็มี อ่าเขาเรียกเขาเรียกอะไร เนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไร ก้านเอ่อก้านเนาะก้านทุเรียนเนาะ ก้านทุเรียน เอ่อก้านนั่นแหละ ขั้วมันอะก้าน สังเกตไหม สังเกตไหม มันมาจิ้มอยู่ตรงอะไร นี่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 พวกเราสังเกตนี่นี่ นี่นี่นี่อันเนี้ยสีน้ำเงินเนี่ยมันมาจิ้มอยู่ตรงหะเห็นไหมห้าหะห้าหะวิสาหะ หะหะห้าหะอันนี้ เกต ห้าเกต ภาษาอีสานบอกห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดอย่างเงี้ยหะเนี่ย หะห้าเกตเจ็ดเกต ออกสำเนียงภาษาอีสานอีสานห้าเจ็ดนี่เห็นไหม มาจิ้มอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดภาษาไทยภาษากลางก็ห้าเจ็ด ภาษาอีสานห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี่ วิสาหกิจวิสาหกิจสามห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ซ้ำอีก อย่าขำนะ อย่าขำนะมันมีอยู่มันมีอยู่ นี่ มันมีอยู่มองเนี่ยพวกอันเนี้ยมันก็เห็นอยู่นี่เป็นห้าเนี่ยตรงนี้เป็นห้าเห็นที่เลขห้าอยู่ ตรงนี้เห็นเป็นเลขเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด ใช่ไหม เป็นที่เหมือนที่ผมพูดว่า นี่หะกิจหะเนี่ยมันมาจิ้มอยู่เนี่ยหะเนี่ยห้าเนี่ยห้า เกต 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 อ่าห้าเกตห้าเกต ใช่เปล่ามันมันก็ต้องใช่มันนะเพราะผลิตภัณฑ์มันมีห้าจำนวนมันมีห้ามันก็ อ่ามันก็ห้าอยู่แล้วเรามองไอ้พวกนี้มันก็ลักษณะเหมือนห้าเห็นไหม มีห้าอยู่แล้วผมว่ายังผมว่ามีห้า อ่ะตรงนี้แหละห้าเจ็ดเนาะ ให้ไปเอาอีกคู่หนึ่งเนาะรายละเอียดเนาะห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด อ่าประมาณนั้นนี่แหละวิสาหกิจนี่แหละสาหกิจสาหกิจสามห้าเจ็ด อ่าผมก็พูดไป ตาม <laughs> ตามที่ผมคิดนั่นแหละ อ่าประมาณนั้นอันนี้อันนี้ ไม่ใช่เรื่องขำนะ เดี๋ยวก็ฝากไว้พิจารณาให้ให้พวกท่านพิจารณาดูเพราะว่าที่เราเห็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละที่เนี้ยถ้ามันไม่จิ้มมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่พูดหรอกเห็นไหมมันมาจิ้มมาตรงตรงก้านมันเนี่ยตรงกิ่งตรงก้านขั้วมันเนี่ย อ่ามันก็จิ้มมาอย่างนี้มันมีแค่สองสองอันนี้เอง อ่า ประมาณนั้นแหละ อ่าแล้วก็ไอ้พวกนี้ รายละเอียด ลึกแล้วเนาะ อ่าลึกแล้วเนาะ ก็มีมีน่าจะมีคู่อย่างนี้แหละ มีคู่อย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ เนาะ อ่าตรงนี้ ตรงนี้ก็มีมีศูนย์แล้วก็มีน่าจะเป็นเป็นเหมือนมีแปด เนาะ มันนั่นแหละมีศูนย์มีแปดก็พิจารณาดูรอบนี้น่าจะออกคู่กับ อะไรนะมี มีธกสด้วยนะรอบนี้เนาะ มีธกสแล้วก็มีออมสิน มีธกสแล้วก็มีออมสิน อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้พอสมควรปักหมุดหน้า เอ่อปักหมุด เอ่อไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะมาช้ามาเร็วเนาะ เพราะปกติก็ มันไม่ปกติแล้วงวดที่แล้วก็ไม่ปกติ ที่มาก่อนก็ ไม่ไม่ไม่ได้เป้าเนาะอันที่มาทีหลังก็มาช้า ก็หวังว่าจะจะจะปกติหวยออกเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมาวันศุกร์ได้แล้วเนาะ อ่าวันศุกร์นี้น่าจะมา แต่ว่าก็คงนู่นแหละเราอาจจะ รอถึงวันเสาร์ อาจจะรอถึงวันเสาร์ใช่ไหม หวยออกวันอาทิตย์อาทิตย์หรือเปล่าวันนี้วันที่ อังคารที่สิบเอ็ดอ่ะสิบ สิบสองพุธสิบสามพฤหัสสิบสี่ศุกร์ สิบห้าเสาร์สิบหกวันอาทิตย์อ่าหวยออกวันอาทิตย์ อ่าโอเค อ่าเอาฝากไว้ ประมาณนี้เพิ่มเติมรายละเอียดให้ประมาณนี้อ่ารายละเอียดก็น่าจะมี อ่ามีมีแค่นี้แหละอ่าแล้วนู่นอ่ะอีกปักหมุดเดี๋ยวผมเอามาเติมให้น่าจะหวังว่าน่าจะมาเร็วอยู่ เนาะปักหมุดจริงนะไม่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 หลอกเหมือนงวดที่แล้วอ่างวดที่แล้วเพราะว่ามันเป็นสัญจรมันก็พวกเรารู้อยู่แล้วเนาะ โอเคอ่าก็หวังว่าพวกเราจะโชคดีมีกำไร อ่าถูกหวยทุกๆท่านคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ